เนื่องในงานประเพณีสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย ประจำปี 2564 เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดเตรียมสถานที่สรงน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้ประชาชนที่สนใจสามารถเตรียมน้ำอบน้ำปรุงไว้สรงน้ำ โดยมีสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนี้ 1. อนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร 2. หอเจ้าบ้าน 3. ศาลหลักเมือง 4. หลวงพ่อองค์ดำ วัดกลางพระอารามหลวง 5. ศาลเจ้าโสมพมิตร ซึ่งการสรงน้ำพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากทำด้วยจิตศรัทธา ผลบุญก็จะส่งผลให้เราปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีความสุข จิตใจผ่องใส สะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากมลทิน ทำให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ทั้งนี้ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ และใช้แอปไทยชนะ เพื่อห่างไกลจากโรคโควิด -19 สงกรานต์วิถีใหม่ รินรดพรม ใส่หน้ากาก ไม่สาดน้ำ ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์